อรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสนี่ลา ตื่นไปต่อสู้ชีวิตกันต่อได้แหละ สวัสดีเจ้าสตรอเบอรี่น้อย และวิวสวยๆจากชั้นสิบเอ็ด พระเจ้านี่มันกี่โมงกันแล้วเนี่ย <laughs> นี่มันสิบโมงแล้วเหรอ ไม่แปลกอะเนาะที่แดดจะแยงตาขนาดนี้ แต่ก็เอาน่ะ ตื่นมาฉันก็ต้องขอบคุณตั้งแต่ที่นอนยันกลอนประตูกันก่อนเลย พระเจ้า ฉันต้องทำอะไรแบบนั้นจริงๆหรอ แต่ก็เอาเถอะ เพื่อเป็นการเย้ยหยันสถานการณ์ห่วยแตกนี้ ฉันทำได้ ฉันกำลังจะบอกแกว่าฉันมีชีวิตอยู่รอดอีกวันหนึ่งแล้ว แล้วยังไงล่ะ พวกแกทำอะไรฉันได้ ก็ไม่นี่ ฉันเคยได้ยินใครบางคนบอกกับฉันว่า ถ้าเราตื่นขึ้นมาทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นการเก็บที่นอนเป็นอันดับแรก แล้วเธอทำมันสำเร็จ วันนั้น ความสำเร็จจะมาหาคุณทั้งวัน มันจะจริงเหรอแก แต่ก็เอาเหอะ มันห้องฉันนี่เนอะ เก็บสักนิดก็คงไม่เสียหาย แต่ในระหว่างที่ฉันกำลังเก็บอะ มันมีบางอย่างกำลังเรียกร้องอะ ซึ่งฟังดูดีๆอะ มันเป็นเสียงจากเจ้ากระเพาะงี่เง่าของฉัน ที่มันกำลังร้องบอกฉันว่า แกควรต้องหาอะไรให้ฉันทานได้แล้วนะนางทาส <laughs> พระเจ้า เนี่ยคือสัจธรรมของมนุษย์ นอกจากที่เราจะเกิดมาเพื่อเป็นทาสของสรรพสิ่งแล้ว ยังต้องเป็นทาสของปากท้องตัวเอง ที่ยังต้องดิ้นรนต่อไป ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะหาอะไรให้แกทาน หยุดงี่เง่า แล้วรอฉันก่อน เอาล่ะ เดี๋ยวฉันดูก่อน ในตู้เย็นของฉันวันนี้มันมีอะไรบ้าง และสิ่งที่ฉันจะเลือกมา นั่นก็คือเนย ไข่ และนี่ก็คือทูน่าในน้ำเกลือ แล้วมันยังมีอื่นๆอีกไหมนะ อ๋อ นี่ไง นี่คือผักสวนครัวที่ฉันปลูกเอาไว้หลังบ้าน เดี๋ยวเธอจะหาว่าฉันโกหก นี่ไง ดูสิ <laughs> เชื่อฉันสิ ฉันไม่โกหกพวกหล่อนหรอกนะ เนี่ยมันเป็นผักที่ฉันปลูกกับมือจริงๆ พวกหล่อนรู้ไหม มันเป็นผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะ ที่ฉันนำมาปรุงอาหารเนี่ย ดีต่อสุขภาพและปลอดภัยต่อตัวเองทั้งนั้น <laughs> และฉันก็ยังไม่ลืมมะเขือเทศราชินี ที่มันเหลือจากการปรุงอาหารเมื่อวันก่อน แต่พระเจ้า พวกเธอดูอะไรนี่สิ ฉันเห็นสิ่งวิเศษสิ่งนี้ แต่ไม่ ยังก่อนค่ะที่รัก ยังไม่ใช่เวลานี้ อ่ะ ไม่ได้วัตถุดิบตามต้องการแล้ว ไปปรุงกันเลย รอก่อนนะ รอฉันก่อนนะเจ้ากระเพาะงี่เง่า อุปกรณ์ที่ฉันใช้เนี่ย ฉันเองก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ ว่าฉันจะรอดจากการถูกไฟดูดในการปรุงอาหารครั้งนี้หรือไม่ แต่น้องๆหนูๆที่ดูอยู่ ไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่งนะคะ แต่เอาละ จงอย่ารอให้ความพร้อมมันเกิดแล้วลงมือทำ แต่จงทำในขณะที่ยังไม่พร้อม แล้วคุณจะเข้าใจคุณค่าของความพร้อม มันขึ้นมาเอง สวยใช่ไหมล่ะ ฉันเทน้ำใส่ลงในหม้อ และนำซึ้งที่มันแถมมากับหม้อ ทำการนึ่งไข่ดาวให้มันสุกพอประมาณ แล้วแต่ความชอบ ตอกเจ้าไข่ที่มีคุณค่าทางสารอาหาร และโภชนาการอันครบถ้วนลงไป จากนั้นฉันก็ใส่เกลือและพริกไทยตามลงไป ฮะ อะไรนะ พริกไทยมันเผ็ดเหรอ เธอต้องหัดกินให้ได้สินางกระเพาะงี่เง่าเอ้ย มันไม่เกินความสามารถของเธอหรอกนะ เผ็ดนิดเดียวเอง หยุดงี่เง่าได้ละ ฉันจะทำอาหารให้แกต่อ ฉันก็ตอกไข่ใส่จานกระเบื้องและปิดฝา ปล่อยให้เจ้าหม้อหุงข้าวได้ทำงานตามความสามารถของมัน จากนั้นมาดูผลลัพธ์กัน ว้าว หน้าตามันน่ากินทีเดียวเลยเชียวเลยแก สมใจอยากแกละเจ้ากระเพาะงี่เง่า เราพักเจ้าไข่โปรตีนสูงนั้นเอาไว้ก่อน จากนี้เรามาทำการจี่ขนมปังพร้อมกับมะเขือเทศราชินีที่เหลือจากการปรุงอาหารเมื่อวันก่อน หลังจากที่ฉันได้ทำแผ่นแรกไปแล้ว ฉันก็ทดลองทำแผ่นที่สอง ซึ่งผลลัพธ์มันก็ออกมาดีใช้ได้ทีเดียวเลยล่ะแกเอ้ย ฉันไม่ต้องมานั่งหาสมมติฐานแล้วว่าหม้อหุงข้าวมันสามารถจี่ขนมปังให้ฉันได้หรือไม่ วันนี้มันพิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่ามันสามารถทำได้ บางทีมันก็บอกเราว่า ชีวิตมันต้องพยายามละแก ไม่งั้นมันก็อยู่กับที่อะเนอะ มันก็คงไม่ไปไหนสักที แล้ววันนี้มันก็พิสูจน์แล้วด้วย เอาละได้เวลาจัดจานกันละ ใส่ทูน่าในน้ำเกลือลงไป แล้วตามด้วยผักสวนครัวรั้วกินได้ของฉัน จากนั้นตามด้วยเจ้าไข่โปรตีนสูงนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แต่เดี๋ยวก่อน รอไปก่อนนางกระเพาะงี่เง่า เพราะอะไรที่ได้มาง่ายๆ มันก็คงไม่มีค่าสำหรับแกนะสินะ นี่เลย น้ำอัญชัน คุณประโยชน์สูงและคุณค่าสูง ฉันใส่คุณประโยชน์ไว้ให้พวกหล่อนได้อ่านแหละ เข้าไปอ่านมันให้เกินเจ็ดบรรทัดซะ
สิบ ประโยชน์ดีๆจากดอกอัญชัน หนึ่ง บำรุงสายตาป้องกันอาการตาฝ้าฟางตาแฉะและป้องกันโรคต้อกระจก สอง ช่วยลดน้ำตาลในเลือดเหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวาน สาม เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกาย สี่ ขับปัสสาวะและเป็นยาระบายอ่อนๆ ห้า มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยต่อต้านโรคมะเร็งได้ หก ชะลอริ้วรอยและดูแลผิวพรรณให้เต่งตึงกระชับ เจ็ด ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคไขมันอุดตันเส้นเลือด แปด บำรุงผมให้เงางามดกดำมักเป็นส่วนประกอบของยาสระผมหรือครีมบำรุงผม เก้า ช่วยสลายลิ่มเลือด สิบ ช่วยให้ระบบโลหิตไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ข้อควรระวังในการทานดอกอัญชัน ดอกอัญชันมีฤทธิ์ในการสลายลิ่มเลือด จึงไม่เหมาะกับคนที่อยู่ในภาวะโลหิตจาง และไม่ควรทานอาหารที่ย้อมสีด้วยอัญชันเป็นเวลานานๆอีกด้วย วิธีทานก็ง่ายๆ คั้นสดผสมน้ำดื่มจะใส่น้ำผึ้งหรือมะนาวเพื่อเพิ่มรสชาติลงไปบ้างก็ได้ แต่อย่าใส่น้ำตาลมากจนเกินไปนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแทนที่ดอกอัญชันจะช่วยลดน้ำตาลในเลือด อาจกลายเป็นเพิ่มน้ำตาลในเลือดแทน ดื่มเย็นๆชื่นใจมากค่ะ หรือจะลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ไม่เลวนะจะบอกให้
แล้ววันนี้กับเมนูที่มีชื่อว่า Thanks Everything ขอบคุณกับทุกๆอย่าง ขอบคุณกับสถานการณ์อันห่วยแตก เลวร้าย และงี่เง่าอันนี้ เชื่อเถอะค่ะ ตราบใดที่กระเพาะของคุณยังร่ำร้อง และปากท้องมันยังไม่หยุดนิ่งแบบนี้ เราทุกคนต้องเป็นผู้อยู่รอดณสถานการณ์แบบนี้ให้ได้ สู้ต่อไปนะคะ นี่เป็นกำลังใจให้ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ค่ะ